สวัสดีครับนี่ก็เป็นวันที่หกเดือนเก้าครับ เราจะรับรถเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีตอนนี้รถเราก็มาถึงแล้วรอมาครึ่งปีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถอะไร
Preview.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับ UHereHere
ใช่ตามสัญญามาตามสัญญาครับ
เป็นลุงตู่เหรอ
นะครับ ใช่ก็พบกับ UHereHere Auto นะครับรายการรีวิวรถยนต์ที่ไม่เหมือนใครในประเทศนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันที่เรารีวิวคือรถที่เราซื้อมาใช้เองนะครับ
ไม่งั้นก็จะยืมเข้ามา
ใช่ครับนะครับไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับแต่ถ้าจะเข้าก็บอกได้ยินดีพร้อมรับเสมอนะครับ วันนี้เราจะมาดูรถตู้ในฝันนะครับเรียกรถตู้ว่าหมอโชคไม่ใช่เรียกรถเลยนะ
เอ็ม วี พี
เอออะไรสักอย่างเนี่ยเอ็มพีวีเออ
เอ็มพีวีเออ
Multi Purpose Vehicle นะครับก็เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ ก็ของผมเองนะครับ หลังจากที่ที่ไปแล้วเนี่ยเคยรีวิวรถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ตอบโจทย์ก็เลยเปลี่ยนใจมาเป็นรถคันนี้ นะครับนั่นคือรถ มา
รถนายกรถนายก
Lexus แอลเอ็มนะครับอ่าแต่ขิงนิดนึงเฮียโชค
อดีตนายก รถ ทำไมอ่ะ
ถ้าแค่ Lexus แอล เอ็ม เนี่ยผมไม่ซื้อนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันอาจจะเป็น แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับเป็นรุ่นแบบ ถ้าใครคิดถึงจะนึกถึงรุ่นนี้แหละแต่อันนี้เป็นรุ่นพิเศษมันคือรุ่นรหัส
อ่า ทำไมอ่ะ
ห้าร้อย เอช
ใส่ไข่เข้าไปด้วย
อ่าห้าร้อยคือรหัส้พูดง่ายเครื่องแรงขึ้นนะครับช่วงล่าง
โอ
ไม่เหมือนรุ่น standard สามห้าศูนย์นะครับ
ทำไมอ่ะ
มันดีกว่ามันดีกว่าเยอะแล้วไปดูรถกันเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวไปภาคไปสำหรับคนที่เคยคิดว่า
อ่า
ซื้อ Lexus ทำไมเอาเอาฝาดเวลไฟ
ไปแต่ง
ก็โอเคแล้วแค่หน้าตาแค่นี้เหรอจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่เหมือนครับมันไม่เหมือนเอาผาดแน่นอนรับประกันได้นะครับรีวิวยังไงอ่ะหนึ่งเลยหน้าตา
เออ สวยสวยผ่าน
อ่าหน้าตาอย่างนี้เลยตะโกนไหมครับเฮียโชค
ตะโกนดิ
ตะโกนเลย
เดี๋ยวรอสติ๊กเกอร์กูก่อนนะ
อันนี้ อันนี้รถใช้จริงนะจะเห็นว่าคราบแมลงเต็มไปหมดเลยเพราะว่า รับมาสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้วิ่งวิ่งจะทะลุพันแล้ว ไปไปกลับต่างจังหวัดรอบเดียวก็เกือบพันแล้วครับครับก็
จริงเหรอ แต่ต้องบอกว่าเป็นรถตู้ที่สวยมากเลยเนาะ
ต้องบอกงี้หลังจากที่ผมได้ใช้งานเว้ยปรากฏว่ามัน มันได้รับคำว่าอะไรนะมันได้รับ privilege จากสังคมในระดับหนึ่งเลยนะเออคือคือผมขับรถไปอ่ะปกติเนี่ยขับรถตู้เดินทางไกลต่างจังหวัดป้ายแดงเงี้ย โดนแล้ว โดนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตรวจแล้วว่าถูกต้องตามกฎหมายอะไรยังไงไหมอันนี้ก็ตรวจครับแต่ว่าอาจจะตรวจเร็วหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะ เขานึกว่ารถนายกนึกว่ารถนายกนะครับอ่ะมาดูมาดู หนึ่งแน่นอนความสวยงามผมก็คิดว่ามันเป็น ดูยังไงก็รู้ว่า Lexus นะครับด้านหน้าชัดเจนด้านไฟท้ายยิ่งหนักกันไปกันใหญ่นะครับเป็นไงครับล้อแม็ก
โครเมียมสวยมาก
เปลี่ยนจากตัว T เป็นตัว L ชีวิตเปลี่ยนเลยครับเห็นไหมฮะ นะฮะจ่ายเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่เองถ้าเทียบกับเอาผ่าเฮียโชคอย่างอย่าง อย่างตอนนี้เอาผ่าเวลไฟรุ่นปัจจุบันนี้ก็ต้องมี
สตาร์ทสี่ล้านห้า
ใช่เกือบห้าล้านแล้วอ่ะใช่ไหม
ถ้าตัวที่ดีหน่อยก็ชุดแต่งนิดนึงอ่ะก็อยู่ที่ประมาณห้าล้าน
อ่า ใช่ซึ่งในขณะที่ Lexus เนี่ย ก็
สตาร์ทหกล้าน
ก็ต้องเริ่มประมาณหกล้านนะครับ
หกปลายๆนะครับ
ใช่ขึ้นมาอย่างคันนี้เองก็
เกือบแปด
เป็น คันนี้เท่าไหร่วะ
เจ็ดเกือบแปด
เจ็ดหกเก้าเก้าอ่ะเจ็ดแสนละเจ็ดล้านแล้วกัน
เอ้า จริงเหรอ
ใช่คันนี้เจ็ดล้านนะ
เจ็ดล้าน
คันนี้เป็น L L M ห้าร้อย H รุ่นหกที่นั่งนะครับหกที่นั่ง อ่ะมาดูกัน
เปิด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 
อย่างแรกเลยที่แตกต่างเลยนะครับคือ ประตูเป็นแบบ e-latch แล้วอย่าง Lexus รุ่นหลังๆมาในประตูมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือเราไม่ได้ดึงก้านนี้ออกมานะนี่ดึงไม่ได้นะ แต่ว่าสวิตช์มันอยู่ข้างในพอแตะตึ๊บ เหมือนสวิตช์นะครับกดปุ๊บมันก็ปลดล็อกแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาเรียก e-latch ของตัว Lexus นะครับ
ที่ชอบเป็นประตูดูดด้วยอ่ะ
วัสดุ ไม่ต้องพูดถึง กระซิบเบาๆว่าวัสดุคือ Lexus นะครับคือก็จะมีเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนิดนึงนะครับ
ไม่นิดหรอกเยอะเลย
ก็ แล้วก็ประกอบญี่ปุ่นอยู่แล้วประกอบนอกอยู่แล้วนะครับเนาะ คอนโซลก็จะได้รับความ หรูหราตามสไตล์ หรูที่สุดของ Toyota เขาแล้วแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละฮะนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อ่ะอีกอย่างหนึ่งนอก
โชว์ประตูดูหน่อย
ประตูดูดครับอ่าประตูดูดทำไมต้องทำท่านี้ด้วย <laughs> อ่าครับปิดเบาๆมาดูนะครับประตูดูดดูดกลับเข้าไปแล้ว นี่ก็คุ้มแล้วนะครับ
ดูดดูดผู้ดีด้วยนะ
อ่ะ
ดูดเบามากเลย
ประตูสไลด์ก็ก็เหมือนเอาผ่านแหละครับประตูสไลด์ก็
อ๋อกดค้างเหรอ
ครับ
อืม
ทีนี้ของลงมานะครับอ่ามาดูมาดู จริงๆแล้วก็
โอ้
จะว่าไปมันก็ ถามว่าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะดู ดูไม่ต่างกับรุ่นสาม สามห้าศูนย์ เอช มากเท่าไหร่แต่จริงๆแล้ววัสดุ ตัว support ตัวโฟมตัวฟองน้ำที่อยู่ในเบาะเนี่ยทั้งทั้งด้านแถวนี้และแถวหลังเนี่ยเป็นเกรดดีทั้งคู่แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว standard ตัวสามห้าศูนย์เนี่ยจะได้แค่แถวนี้ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นจุดที่ผมเห็นว่ามันแตกต่างเยอะๆในตัว Lexus แอล เอ็ม ห้าร้อย เอส นะครับ แล้วก็
เบาะนุ่มมากนะครับ
อ่าที่นั่งก็คง
นุ่มจริง
จริงๆแล้วนั่งก็นั่งได้ feeling ก็เอาผ่านแล้วครับก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าความนุ่มของเบาะเนี่ยคนละอย่างคนละแบบกัน material ของเบาะจะดีกว่าโหยุงเข้ารถ นะครับ นะ
คอนเฟิร์ม
นะแล้วก็ไม่มีอะไรทุกอย่างก็คล้ายๆกันนะครับ
มีจอ
อ่าหน้าจอผมชอบรุ่นนี้ก็
มี
เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับมีให้แยกเลยทั้งหน้าและหลังหมายความว่าข้างหน้าอาจจะต่อเกม อ่า Nintendo Switch ข้างหลังจะต่อ PlayStation ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมก็แค่เอาสายต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือเส้นเดียวเท่านั้น
เสียบได้เลย
นะครับจริงๆก็ใช้สายได้ดีกว่าเพราะถ้าส่งแบบ wireless ก็ได้นะครับจะ share screen ขึ้นไปก็ได้แต่ว่าสัญญาณมันไม่ค่อยเสถียร ใช้แบบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เลยน่าจะ work กว่า เบาะนี่นวดได้ด้วยนะครับพี่โชค
จริงเหรอ
เบาะมีฟังก์ชันนวดแบบ mechanical คือนวดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบเก้าอี้นวดทั่วไปนะ
อืมอืม
ก็เบาะอุ่นได้เบาะเป่าลมเย็นได้นะครับ มีโหมดให้เราได้เล่นนะครับ
มีโต๊ะผู้บริหารด้วย
อ่า จะซื้อของเซเว่นมากินก็ได้นะครับ
เฮ้ยมันดูดีอ่ะ
อ่า
อุ้ยสด
โดยส่วนตัวแล้วก็เอามา ใช้ทำอะไรดีวะเนี่ย
ตั้งคอมพิวเตอร์พิมพ์งาน
วะ เอาไปวางแท็บเล็ตดูดูหนัง <laughs> แต่ผมชอบดูจอนี้มากกว่านะเพราะอะไร คันนี้เหมือนเดิมเฮียตี้ซื้อรถจากอะไรครับ
เครื่องเสียง
เครื่องยนต์เหรอไม่ใช่เออเครื่องเสียงถูกแล้ว มาร์คเลวินสัน
แถมมือถือให้สองเครื่องนะ
นะครับ ใช่ครับไม่ใช่มือถือครับไว้คอนโทรลเฉยๆโทรไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นไงสบายดีเปล่าวะมึงบอกฝั่งซ้าย
ฮัลโหล โอเคสบายดี เสร็จ
<laughs> ข้อที่ไม่ชอบของเบาะก็คือมีแค่ว่าด้วยความที่เบาะดีไซน์ขนาดใหญ่แบบนี้ อ่าถ้าสมัยเราเราใช้ตัว Alphard Vellfire เจ็ดที่นั่งเนี่ย แล้วเบาะแบบมันไม่ได้เลือกเบาะแบบไซส์ใหญ่เนาะมันมีทางเดินผ่านเข้าไปได้เลยแต่พอเราเลือกแบบนี้แล้วมันก็ต้องแลกมากับการที่เดินผ่านเข้าตรงกลางไปไม่ได้ก็ต้องเลื่อนเบาะมาข้างหน้าแล้วเดินขึ้นทางนี้เองหรือให้ลูกปีนข้ามตรงนี้ไปเลยข้างหลัง นะครับเนาะ
ก็ลำบากเวลาสมมุติจะเดินทางไกลจอดลงปั๊มเนี้ยถ้าเรานั่งตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ลูกเราอยากลงห้องน้ำอยากเข้าห้องน้ำเราก็ต้องลงมาแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันเดินทะลุไปได้เลย
อ่าข้อนี้ ใช่ก็
แลกมาแลกมากับเบาะที่นั่งสบาย
ก็ ก็แลกมากันนะครับ เนาะ ก็
ไม่มีไม่มีคันไหนไม่มีที่นั่งแบบไหนที่มันถูกใจทั้งหมดเพราะเราถ้านั่งเนี้ยบ่อย
ครับ
ผมเชียร์ว่าอย่างเงี้ยคุ้ม
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าลูกบ่อยลูกแบบใช้หลายที่อ่ะมันต้องเดินสะดวกก็น่าจะเป็นแบบเบาะรุ่นเก่า
อ่า ใช่ครับ
ไปเอาผ่านรุ่นเก่าอันนั้นเบาะแบบเก่าดีกว่าแต่ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
กึ่งผู้บริหารแต่บางวันมีลูกไปด้วย
ถ้าจำเป็นก็เราก็จะได้นั่งข้างหลังได้สบายด้วย
อ่า อย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าเนอะ
ใช่ครับใช่เนาะ ก็
เฮ้ยเปิดเบาะเปิดไงวะ
แชร์ประสบการณ์การใช้งานเลยแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับคนที่ใช้ Alphard มาแล้ว ก็หลายปีแล้วจะเป็นสิบปีอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนมานี่ นี่คันที่สามของผมแล้วนะครับ
นี่ชอบอีกอย่างนะ
อ่า
เรียกว่าไซเชด
ม่านผ้าม่าน
มีม่าด้วยนะครับ เผื่อเฮียตี้จะเรียกสาวมา
ต้องบอกว่าถ้าฟิล์มดำใส่ม่านด้วย ไม่รู้เลย
โอ้ มันเจ๋งอ่ะ
อ่า
open ได้อีก
ครับ
เออแต่มันแปลกๆนะเฮ้ยเปิดประตูหน่อยเด้มึงไอ้เหี้ย
แต่ เออแต่ผมว่าจริงๆไอ้ฟังก์ชันชีวิตเปิดประตูมาไว้บนเพดานเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อย make sense อะรถ รถตู้จีหลายๆยี่ห้อเขาก็เปิดกันตรงนี้อยู่แล้ว หรือว่าเปิดตรงนี้เนาะไอ้นี่มาเปิดตรงนี้ไม่ค่อยไม่นี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ
แปลกๆอ่ะ
ใช่อ่ะ
แต่ว่าการที่มีคานตรงกลางเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เทียบกับเอาผาดเดิมเพราะเอาผาดเดิมแอร์อยู่อย่างเงี้ย
คือ อ่าอ่า
แล้วมันก็กระจายมาแต่งี้คือมันจากข้างบนลงไปแล้วมันแบบกระจายทั่วๆจากหัวเราลงมาก็หลายคนก็
อ่าอ่า
happy กว่า
ครับ ชอบไฟนะชอบไฟชอบไฟอ่านหนังสือเขามากเลยอารมณ์เหมือนคุณอยู่บนเครื่องบินเลย
ไหนครับไหนครับไหนครับโทษหน่อย
นี่ครับนี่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 อยู่นี่
อ่ะผมปิดปิดประตูก่อน
นะครับ
อ๋อ
นะครับนะ
อ๋อมันปรับได้นี่มันหมุนได้ด้วยปรับได้
ครับมันมันมันเคลื่อนหน้าขึ้นหลังแล้วระดับความสว่างได้สี่ระดับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
นะครับ ก็ เครื่องฟอกอากาศมามีอยู่ในรถอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับ อ่ะ จุดเด่นเด่นเลยนะที่คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มจากรุ่นสามร้อยห้าสิบ แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ มาถึง แอล เอ็ม ห้าร้อย เนี่ย จ่ายเพิ่มอีกเกือบล้าน ประมาณล้านนึง
เพื่อ
ได้อะไร
ได้อะไร
สิ่งที่ได้ก็คือนะครับ เบาะเบาะหลังที่นุ่มกว่า นะครับ
อ๋อ
สองเครื่องยนต์คนละเครื่องกัน นะครับสามช่วงล่างไม่เหมือนกันอันนี้ต่างกันเยอะมาก
อ่า จริงเหรอ
ห้าร้อยจะเป็นระบบ Direct Flow หรือเป็นระบบเรื่องของการควบคุมแรงบิดของล้อสี่ล้อเนี่ย ของ Lexus ที่จะอยู่ในตัวท็อปของแต่ละซีรีส์ของ Lexus เท่านั้น และก็
อือฮึ
ระบบช่วงล่างที่เป็นแบบ adaptive variable suspension ของตัว ตัวรุ่นห้าร้อยเนี่ยมันจะมีระบบเขาเรียกว่า คุณจะเห็นมีโหมดพิเศษเลยที่กดไปปุ๊บโหมดนั้นเรียกว่าอะไร Comfort คือ สร้างความสบายให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะดีไซน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่นั่งแถวหลังตรงนี้เพื่อืกันในเรื่องของการโคลงตัวของรถไม่ว่าจะในขณะที่คุณจะเบรกปกติรถเบรกก็หัวทิ่มใช่ไหมรถออกก็หงายหลัง
อ ม
รถเลี้ยวก็ตัวเอียงใช่ไหมครับแต่ตรงเนี้ยช่วงล่างจะ ชดเชยให้ แต่เอาจริงใช้จริงอ่ะมันก็ไม่ถึงกับว่าหัวมันจะไม่ทิ่มนะเพราะถ้าจะเบียดมันแค่ดีขึ้นน่ะ นะครับ
ซอฟลงซอฟลง
อ่าใช่นะครับอันนั้นแหละที่มันที่ผมรู้สึกว่าช่วงล่างนี่คือสำคัญมากกับเครื่องยนต์นะครับที่ต้องอัปเกรดราคาขึ้นมาขนาดนี้
แต่แต่เมื่อกี้ปิดห้องโดยสาร
ไม่นะครับ และ
เสียงเงียบมาก
และถ้าเทียบระหว่าง Alphard Vellfire กับ Lexus สิ่งที่คุณสัมผัสได้มากที่สุดเลยผมบอกได้เลยคือเรื่องของเสียง เรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสารความเงียบของรถ Lexus เนี่ยบอกได้เพราะใช้มาหลายยี่ห้อแล้วต่างเลยต่างแบบรับรู้ได้นะฮะอันนั้นต้องต้องลองนั่งแล้วก็ ขับดูจะรู้ได้ว่าเงียบจริง ความนุ่มนุ่มกว่าแต่ถามว่ามากไหมใจผมก็คิดว่าไม่ได้ถึงกับมาก มันอยู่ที่สภาพถนนแหละแต่ถ้าเป็นแบบอะไรนะถนนเป็นแบบแค่ ขรุขระเล็กๆน้อยๆเนี่ยถึงจะรับรู้ว่าเออมันนิ่ง แต่ถ้าเจอเนินลูกละนาดอะไรก็เหมือนกันแหละครับมันก็รู้สึกได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่านุ่ม
อืม
นะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะถึงว่าช่วงล่างไม่ได้เป็นแบบถุงลมนะเฮียโชค
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าได้ความนุ่มที่ผมคิดว่ารับได้เลยทีเดียว
คำถามคือคุ้มไหม เทียบกับราคาที่จ่ายอ่ะ
คำถามคือคุ้มไหม ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกับ Alphard ปัจจุบันรุ่นนี้ผมก็มองว่าแอบรู้สึกว่าในส่วนตัวนะ สิ่งที่สัมผัสได้อ่ะเออเครื่องเสียงดีกว่าการเก็บเสียงดีกว่าระบบช่วงล่างดีกว่าภาษีทางสังคม ดีกว่านิดนึง ก็สำหรับผมผมมองว่าคุ้ม นะครับเพราะจ่ายเพิ่มอีกแค่ประมาณล้านหนึ่งอ่ะ นะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ย Alphard กับ Lexus แอล เอ็ม เนี่ยแก็บเนี่ยห่างกัน
มันต่างกันเท่าหนึ่ง
ห่างกันเกือบเท่าตัวเลยแต่เดี๋ยวนี้มันห่างกันแค่แบบสามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มัน มันไม่เยอะมากอันนี้ต้องแล้วแต่แต่ข้อเสียคือเรื่องของการรอรถแน่นอนครับ Lexus ถ้าใครเคยคิดว่าการซื้อรถตู้ Lexus เนี่ยต้องมีแค่เงินไม่ใช่คุณต้องมีความอดทนด้วย
คันนี้รอกี่เดือนครับ
คันนี้รอครึ่งปี นะครับด้วยความที่เป็นรุ่นห้าร้อยเนี่ยคนซื้อไม่ได้เยอะ
อ่า
ต้องบอกว่าตอนนี้รับมานี่อยู่ในห้าคันแรกของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็เอาขับไปเนี่ยไม่เจอคันอื่นขับข้างๆเลยนะครับรุ่นเดียวกันแบบนี้นะครับแล้วก็
อ่า ส่วนใหญ่ที่เห็น Lexus จะเป็นสามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์จะเยอะแต่สามห้าศูนย์เนี่ย
ก็คิวยาว
เรียกว่าคิวเป็นหลักร้อยครับ
อ่า
อันเนี้ยตอนที่ผมจองตอนนั้นมันแค่หลักสิบกว่าแล้วตอนนี้ถึงปัจจุบันก็ยังเป็นหลักสิบอยู่ไม่รู้กี่สิบที่คนจองอยู่
อ่าฮะ ครับ
นะครับก็อาจจะรอรอไม่นานเท่ากับตัวสามห้าศูนย์นะครับ
ถ้าใครอยากได้อยู่แล้ว เพิ่มล้านหนึ่งได้เร็วขึ้น
ก็ครับผมแต่ก็ต้องแลกนะจริงๆอยากได้เจ็ดที่นั่งแต่ไม่มี
แต่ที่นั่งคือตัวนี้เล็กกว่านี้
L คืออยากได้รถเครื่องยนต์แบบนี้เครื่องเสียงแบบนี้แต่ขอข้างหลังนี้นั่งได้สามคน
อ๋อ
ไม่มีข้างหลังนี้นั่งได้สองนะเพราะมาดีไซน์มาแค่เป็นสองสองสอง
อ๋อ อ๋อ อ่า
นะครับก็ ก็ต้องเลือกเอา
นึกว่าอยากได้สี่ที่นั่ง
สีที่นั่งมันหรูมากเหมาะกับเฮียโชคมากเลยครับ นะครับแต่ว่ามันอึดอัดนะ สมมติว่าคุณนั่งปุ๊บคนขับคนหนึ่งคุณคนหนึ่งมันเหมือนคุณอยู่คนเดียวอะ
เหมือนวันนั้นที่เราไปดูมีม่านด้วยไหมครับ
มีมี
มันเป็นห้องห้องหนึ่งเลยเว้ยถ้าเป็นแบบนั้นซึ่งเหมาะกับ เฮียโชคมากๆ
เพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีคนคุยด้วยนะครับ
ใช่นะครับด้านหลังก็คงมีอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดที่แตกต่างตั้งแต่ไฟท้ายแล้วก็โลโก้ Lexus นะครับ
เอ้าไม่เปิดอ่ะ
และการเปิดประตูเขาไม่ได้เปิดตรงนั้นแล้วเฮียโชคอย่างนี้
เปิดข้าง
ตรงนั้นเป็น manual แล้ว สวิตช์ auto ของประตูท้าย Lexus จะอยู่ด้านข้างแทนนะครับ เปิดได้ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับส่วนข้างหลังเองก็คง
มาแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรที่จะแตกต่างจาก Alphard ก็คือ เราสามารถเคลื่อนเบาะ นะครับ ของแถวนู้นได้โดยการกดตรงนี้ นะครับก็แค่นั้นที่เหลือปริมาณการจุของอะไรก็ไม่แตกต่างจาก Alphard Vellfire
อ่าฮะ
นะครับ อ่าครับ
นะครับ ปิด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  โอ้มันเท่อะอยากมีตังค์ซื้อบ้างสักคัน
นี่คือสิ่งที่แตกต่าง คำนี้เท่านั้นที่ทำให้คุณต้องจ่ายเพิ่มอีก นะครับ
ไม่รอด้วยเออ
ช่วงหลัง โอเคเรียบร้อย
ในมุมผมนะผมว่าคันนี้ถ้า เครื่องยนต์กับฟังก์ชันอ่ะอาจจะแบบ อาจจะโซโซไม่ได้คุ้มมาก
อืม
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าใครขยับจากสามห้าศูนย์มาห้าร้อยอ่ะที่ได้แน่ๆคือได้รถเร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ มีเงินซื้อได้ <laughs> มันต้องมีโชคแต่เนี้ยมันแบบเหมือนทางลัดเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ได้ของโตโยต้าโตโยต้าไทยแลนด์ใช่ไหม
ได้ของ Lexus Thailand
Lexus Thailand เลยอ่า
ครับ ทุกอย่างข้างในซอฟต์แวร์เป็นภาษาไทยทั้งหมด
อ่าฮะ
support ภาษาไทยนะครับ
Apple CarPlay
Apple CarPlay โอเค เสียอย่างเดียวคนที่ใช้ Android หน้าเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ย
อ่า
Android ยังต้องเสียบสายอยู่ยังเป็น wireless ไม่ได้
อ่า
นะครับ แต่ Apple ไม่มีปัญหา wireless ได้นะครับ
ทีนี้ถึงบทสรุปนะมาคุ้มไหมเฮีย
ครับ ก็ในงบประมาณเจ็ดล้านถ้าอยากเลือกรถที่นั่งแถวหลังแล้วสบาย
อืม
รถก็มี เอ็ม พี วี กับพวกซีดานไซส์ใหญ่
ครับ
ในราคาเจ็ดล้านเนี่ยคุณก็คงจะได้ ซีรีส์เจ็ด S-Class
ครับ
แล้วก็ Lexus
ครับ
ถ้านั่งสบายแน่นอนครับรถตู้นั่งสบายกว่าอยู่แล้วแต่เรื่องความสะดวกในการใช้งานถ้าคุณจะขับเองคงไม่สะดวกแน่นอน
อันนี้ต้องมีคน
ต้องถ้ามีคนขับรถก็จะน่าสะดวกกว่าแล้วก็ที่จ่ายไปเมื่อเทียบกับ
คนขับด้วย
Alphard อ่า Vellfire ก็คงได้ความหรูหรามากขึ้น
อ่า
นะครับถ้าถามว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันคงไม่ได้ ฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้ต่าง นะครับน่าจะได้เรื่องความหรูหรา
ถ้าพูดถึงพาเราไปถึงที่หมายเหมือนกันอ่ะ
อ่า
มันไม่ต่างหรอกแต่ว่าระหว่างทางเดินการเดินทางอ่ะโหความหรูหรามันต่างกันเยอะ
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็ความรู้สึกนะครับตอนนี้นั่งคันนี้ <laughs> แล้วขับไปตามที่ต่างๆแล้วคนก็มายืนดูรถเราเฮ้ยอารมณ์คล้ายๆซื้อพวกรถ sport car เลยครับทั้งที่มันเป็นรถตู้
เอ้ย
<laughs> นะครับ
ก็คงประมาณนี้เนาะผมว่าจ่ายเพิ่มขึ้นล้านหนึ่งจากสามห้าศูนย์เป็นห้าร้อยนี่ผมว่า
โอเค ครับ
คุ้มนะ
ก็ถ้าถ้าไหวก็โอเคเลย
ไม่คำว่าคุ้มคือบางทีสามห้าศูนย์รอรถแล้วแบบสุดท้ายก็ไม่ได้ไง
บางคนรอกันโอ้โหรอนานนะรอจนเบื่อ
เออเนาะผมว่าก็คงประมาณนี้นะครับคิดยังไงครับฝากคอมเมนต์หน่อยฝากเป็นกำลังใจให้
ครับผม
UHereHere และทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ